กระผมร้อยตำรวจเอกเสกสรรสิทธิรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรร้องกวางนำข้าราชการตำรวจในสังกัดสถานีตำรวจภูธรร้องกวางจำนวนยอด ยี่สิบ นาย มาเพื่อปล่อยแถวระดมกวาดล้างยาเสพติดและอาชญากรรม พื้นที่ ตำบลน้ำเลาและตำบลบ้านเวียงตอนนี้พร้อมแล้วครับ
ครับ ครับ นี่ครับ นี่ก็มะม่วงมาซื้อแม่เนาะเรือเดิมเนี่ย ฮัลโหล
ร้อนหัวนอนอะไร
ยังแบบ
แจ้งมาหมดเป็นเนาะ
ทางมานี่แหลกนี่
เออเออมันมาพวกมาเนี่ยตรงนี้มัน
ครับ
เกี่ยวกับมา
โอ้ถึงมาเกิดอีกเข้าอ่างมาเรามาเอวเนี่ย โอ้ครับแค่เดียว
คนมาไหนนี่เราของเรา เด็ดมาก่อน
บรรยากาศแล้วเดี๋ยวผมมาเกิดผมไม่เอา ผมผมไม่เอา ไม่เอาแต่
กินหมดอ่ะ
จะไปลงถึงบ้านแล้ว
น้องดูคุณคุณโค้งคุณโค้ง ไม่ มีหันงูนอนงูนะครับ เฮ้ยมันกินเหล้ามาสิ โอ้
แต่
เดี๋ยวอย่ามาว่าไม่ใช่ของผม
อ๋อใช่ครับผมว่าถ้าโดนมันมีผมมีผมก็บอกนะครับว่าเซฟกี่วันมากี่วันครับ
ยิ่งไปหาสืบสวนเดี๋ยวขึ้นไปบนมันก่อน
ผม แม่นี่
เอาไปได้หมูนี่เอาหมูนี่อยู่นี่
แต่ว่าเกิดผมมานี่
เงินเงินเนาะ
อันนี้
บอกผมไม่เอาผมลูกมันนะ
เช้าใช่เพื่อนเดี๋ยวสืบสวนขึ้นบนก่อน
อ๋อที่ใช่ใช่ใช่ตาดูก่อนตาก่อน
เก่งนะพี่
อ่ะ เดี๋ยวตัวเป่าเป่านี่นะ เป่า ยาวๆเหมือนกับตะกี้เนี่ยเออจนมันดัง
กราบเลยอันนี้กราบเลยกราบหูเลยนะ
จนมันดังแป๊กอ่ากล้าหูเลย
ได้ครับ
มาได้เลย เอาเป่าไหม โอเค
โอเค
อ่าดูนะมันขึ้นมาเท่าไหร่นะ
ว่าแอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์
เออตะกี้เนี่ย มัน
เจ็ดสิบหก
อ่าเจ็ดสิบหกเนาะเจ็ดสิบหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เกินอ่า
มาตรฐานนั่นคืออย่างไร
บอกเกินห้าสิบเนาะ
เดี๋ยวมาต้อง
ไม่เกินแล้วเนาะโอเคเนาะ นะเดี๋ยวตัว นะ นี่มาดูมานี่
นี่จะได้ไหม
นะ เออ เนี่ย อ่าแทบตัวเนี่ยมันเป็นแทบตัวของทางเภสัชเนาะ
ครับ
นะครับเนาะเป็นชุดตรวจอ่าสาร
คือ
ไปไหนน่ะลองเขย่าดูสิ
ไม่ใจมันไปแล้วมัน
มันจะจ้าหมดนะ
มัน
อืม เหนียว
เหนียวไปแล้ว
อืม
หนึ่งเหมือน หมดเลยของปีหมดละ
นี่ไงรถ
รถอันนี้รถมันเหรออันนี้มันขยะห่อนนะ
หกปสองมาไป บ่พ้นละ
อันนั้นเปิดไม่เดี๋ยว